มาดูการช่วยเหลือของโลตัสกันบ้างนะคะ เขาจับมือกับเครือข่ายพันธมิตร มูลนิธิ กลุ่มจิตอาสา และองค์กรสื่อ ร่วมโครงการครัวปันอิ่มร้อยเรียงใจสู้ภัยโควิด -19 ค่ะ ก็จะเป็นการมอบอาหารนะคะ 2 ล้านกล่องให้ชุมชนทั่วกรุงเทพและปริมณฑลค่ะ นายสมพงษ์รุ่งนิรติสัยประธานคณะผู้บริหารธุรกิจโลตัสแห่งประเทศไทยกล่าวว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในประเทศไทย ปัจจุบันยังคงมีความน่ากังวลและได้ส่งผลกระทบต่อหลายภาคส่วน โดยเฉพาะภาคประชาชนที่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น หลายคนต้องทำการแยกกักตัวที่บ้าน และจำนวนมากต้องขาดรายได้ รวมถึงผู้ประกอบการร้านอาหารรายย่อย ทั้งในและนอกศูนย์การค้าที่ประสบปัญหาขาดรายได้ ทั้งนี้โลตัสเจริญโภคภัณฑ์และเครือข่ายพันธมิตร มูลนิธิ กลุ่มจิตอาสา และองค์กรสื่อ รวมกว่า 100 หน่วยงาน ร่วมมือกันในโครงการครัวปันอิ่ม ร้อยเรียงใจ สู้ภัยโควิด -19 มอบอาหาร 2 ล้านกล่องให้กับชุมชนและประชาชนที่ได้รับผลกระทบ โดยเป็นการสนับสนุนร้านอาหารรายย่อยในการประกอบอาหารไปพร้อมๆกัน นอกจากอาหาร 2 ล้านกล่องแล้วนะคะ ก็ยังร่วมบริจาคมังคุด 100,000 แพ็คที่เครือเจริญโภคภัณฑ์รับซื้อจากเกษตรกรในภาคใต้ และหน้ากากอนามัย CP อีกด้วยค่ะ ทางนี้ทางโลตัสจะใช้ 10 สาขา ซึ่งได้แก่สาขาพระราม 4 ศรีนครินทร์ หลักสี่ หนองจอก พระราม 1 รังสิต ปทุมธานี พระราม 2 บางปู และบางกะปิ จากทั้งหมด 40 จุด ซึ่งตั้งอยู่ใกล้ชุมชนต่างๆ เป็นจุดศูนย์กลางให้เครือข่ายจิตอาสา และมูลนิธิที่เป็นพันธมิตร มารับข้าวกล่อง เพื่อกระจายสู่ชุมชนต่อไป โดยอาหาร 1 ล้านกล่องมาจากร้านอาหารรายย่อยที่ได้รับผลกระทบ ส่วนอีก 1 ล้านกล่องนะคะ ร่วมสมทบโดยเครือเจริญโภคภัณฑ์ ซึ่งเราพร้อมเดินหน้าสนับสนุนให้พี่น้องชาวไทย สามารถผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้ด้วยกันค่ะ